สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ทางไร่นะคะ ก็ตื่นแต่เช้าเพื่อจะมารีวิว ให้เพื่อนๆรู้จักกับอีกหนึ่งสายพันธุ์คุณภาพจากทางไร่นะคะ มาปีนี้ปีแรกเลยนะคะ จอมยุทธแซมรี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมองดีๆนะคะ ว่าลักษณะลูกเขาเนี่ยนะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับเจ้าตัวบาฮีนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะได้รับรสความหวานที่จะบอกได้เลยว่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรสหวานจากธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีคุณลักษณะพิเศษคือ เขาจะหวานแหลมเมื่อเขาแก่จัดนะคะ แล้วก็จะมีการแตกลายที่บริเวณตรงก้นนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเขาจะลาย ลายมาเลยนะคะ ดูชัดๆเลยนะคะ เขาจะลายมาเลย ผลจะเป็นผลสีเหลืองนะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่กินฝาดนะคะ ติดฝาดนิดนึงก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะเขาจะหวานกรอบอร่อย หวานกว่าบาฮีนะคะ หวานลึกกว่าด้วยนะคะ ในจุดนี้ สำหรับสายพันธุ์นี้ทางไร่ก็อยากจะแนะนำให้คนที่ปลูกสีเหลืองลองพิจารณาดูนะคะ ว่าอ่าตัวนี้น่าจะมาแรงอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติพิเศษตรงนี้แหละค่ะทำให้เขามีความงดงามนะคะ เพราะว่าส่วนที่มันเป็นลูกเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับบาฮีเวลาที่เขายังไม่แก่จัดนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคนละสายพันธุ์นะคะ ตัวแซมลี่นี่นะคะ พูดง่ายๆว่าทางไร่นี่บอกได้เลยว่าไม่เคยก็เป็นประสบการณ์ตรงๆที่เราก็บอกว่าปีนี้เราก็มาเป็นปีแรกเนาะเพื่อนๆจะเห็นว่าในหนึ่งริ้วเนี่ยนะคะทำไมมันถึงเข้าสีได้ไม่หมดพร้อมกันนะคะ เพราะว่าทางเราไม่ได้แต่งหรือเร่งในเรื่องของการเพิ่มปริมาณการเข้าสีนะคะ ในจุดนี้ เดี๋ยวจะลองเด็ดชิมให้ดูเนาะ นี่นะคะ ดูลักษณะผลเขานะคะ จะมีการแตกลายงาลูกสีเหลือง ถ้าถ้าถ้าเทียบก็คือจะจะใหญ่กว่าบาฮีธรรมดานะคะ แต่ว่าจะเล็กกว่าเจ้าตัวบิ๊กบาฮีนะคะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แซมลี่นะคะ หวาน กรอบ อร่อยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ หรืออยากจะลองชิมรสชาติของทางไร่ดูนะคะ เป็นการปลูกเพาะเมล็ดผสมผสานกันหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้ จัด นะคะ <laughs> เพราะต้นนี้มีเพียงห้าทลายเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มาเยอะอะไร เพราะว่านางเป็นปีแรกนะคะ คงจะตัดได้ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ถัดไปนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็อยากจะได้สายพันธุ์ที่ดี ต้นกล้าที่ดีนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ไร่ตะวันฉายนะคะ เรายินดีแบ่งปันในส่วนของ อินทผลัมผลสดและต้นกล้าพันธุ์นะคะ จากทางไร่ตะวันฉายนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข กับสิ่งที่ทำตั้งใจผลิตผลงานดีๆออกมาต่อไปนะคะ ทางไร่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ